ว่าพุ่มไม้ที่มันวางอยู่ตรงนี้เอาไปไหนแล้ววะอะไรของมันวะเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายโอเคเข้าไปข้างในเลยใส่น้ำมาเต็มแล้วตามงานมันบอกว่าลดให้หมดเลยค่อยๆลดไปเรื่อยๆลดไปเรื่อยๆเลยตามงานมันบอกไว้ว่าไม่ต้องลดเยอะนะลดทีละน้อยๆเอาก็ดีไปอีกแบบมันจะได้ไม่เปลืองน้ำมันจะได้ไม่ต้องเดินอ้อมไปข้างหลังใหม่อีกทีลดให้หมดลดให้หมดไม่รู้ว่าต้นไม้ต้นไหนลดได้บ้างลดไม่ได้บ้างก็ไม่รู้นะไอ้พวกต้นกระบองเพชรนี่มันน่าจะได้อยู่มั้งแล้วก็ไอ้พวกต้นดอกกุหลาบลดให้เรียบร้อยแล้วก็ฝั่งตรงนี้เป็นต้นไม้ใหญ่ประดับตกแต่งลดให้มันหมดเรียบร้อยแล้วก็ฝั่งด้านหน้าเคาน์เตอร์ต้นสวยงามโอเคลดเรียบร้อยไปเอามันไปเก็บน้ำเหลืออยู่นิดนึงเกือบหมดเลยเนี่ยถือว่าพอดีอย่างนั้นเอาวางไว้ตรงนี้แหละโอเคจะมีลูกค้ามาซื้ออีกไหมเนี่ยโคตรเงียบจริงนะตอนนี้น่าจะไม่มีอ่ะเดี๋ยวไปอ่านกฎข้อต่อไปเอาไว้เลยละกันงานต่อไปกฎข้อที่ 3 ให้คุณไปที่โต๊ะทำงานหรือโต๊ะคิดตังค์มันจะมีสมุดหรือใบกระดาษอยู่มันจะจดรายการต้นไม้ที่ลูกค้าสั่งเอาไว้ต้องไปหมดอะไรนี่แหละวางไว้ตรงเคาน์เตอร์เอ้ยนี่ไงเดี๋ยวนะก่อนหน้านี้ที่เรามาขายของทำไมเราไม่เจอวะเดี๋ยวงั้นลองอ่านดูสิเอาไปส่งที่บ้านลูกค้าต้นกระบองเพชร1ต้นเออวะเป็นอันเดียวกันอ่านแค่นี้พอมันก็เขียนคล้ายๆตามกฎข้างในห้องนู้นน่ะต้นกระบองเพชรนี่จะถือไปยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวก็ไปห้องพนักงานก่อนมีอะไรเอ้ยเดี๋ยวนะมีกระเป๋า